ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ Honda มีโอกาสได้ไป City Run มาค่ะ ไปกับแก๊งสวนลุมเลยนะคะ โดยเราเริ่มต้นกันที่สวนลุมค่ะ วิ่งไปทั้งหมดเนี่ยระยะประมาณก็เกือบ สิบ กิโลได้ค่ะ สนุกสนานมากเลย ไปชมกันเลยค่ะ เรานะคะก็มีพี่ๆที่สวนลุมนะคะนำทาง Honda วิ่งตามเขาอย่างเดียวเลยค่ะ เขามีแนะนำด้วยนะคะว่าสถานีนี้คืออะไร มีอะไรอร่อยอยู่แถวนี้ คือยิ่งกว่าทัวร์กรุงเทพอะค่ะ เป็นทัวร์กรุงเทพยามเช้า
ซ้ายมือของเราเนี่ยจะมีโรงหนังปริ้นสมัยก่อนนะฮะ
โรงหนังอะไรนะคะ
โรงหนังปริ้น
ปรินซ์
อ่าโรงหนังปริ้น
เจ้าชาย
ก็จะมีขายเอ่อโจ๊กอร่อย
โอ้โห
อ่าแล้วก็มีทอดมันอร่อย แล้วมีของอร่อยหลาย ๆ อย่างนะครับแถวแถวโรงหนังปริ้น ขวามือเนี่ยจะเป็น โรงแรมเชียงการิล่า
อ๋อ
เชียงกีล่า
ที่เขามาแต่งงานกัน
อ่าเชียงกีล่าอยู่ในนี้ครับเลี้ยวขวาไปเป็นเชียงกีล่า
เรานะคะได้วิ่งไปฝั่งธนค่ะ โดยข้ามสะพานตากสิน โอ้โห อยู่บนสะพานคือสวยมากอะ เพราะว่าท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนสายถ่ายรูปแบบเรา เราก็แวะกันถ่ายรูประหว่างทางสนุกสนานเลย อยู่ที่ สะพานตากสินนะคะ ใช่ไหมอะ นี่สะพานตากสินนะคะ สะพานตากสินค่ะ นี่เรากำลังจะวิ่งไปไหนนะคะ
เรากำลังจะวิ่งไป
ไปพระใหญ่
พระใหญ่พระใหญ่
พระใหญ่ แล้วก็ไปตลาดพลู
ตบด้วยของกินอร่อยอร่อย
ใช่ ข้าวหมูแดง แล้วก็เกาเหลาอะไรนะคะ เกาเหลาเนื้อตุ๋นข้าวหมูแดง รอด้วยของกินทำให้มีพลังเสมอฮะ
ต้อง
อีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ ก็คือวงเวียนใหญ่ เราวิ่งผ่านวงเวียนใหญ่ด้วยค่ะ นอกจากจะได้ถ่ายรูปกับวงเวียนใหญ่ยามเช้าแล้วเราก็วนหนึ่งรอบฮะ <laughs> ก่อนที่จะไปต่อกัน พี่เปิ้ลอันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าสตร
ใช่สตรอย่อมาจาก City Run
อ๋อสตรย่อมาจากซิตี้
ซอเธอมันก็แบบเหมือนแปลเหมือนแปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยแล้วก็มาย่อ
ตรงตัว โอ้โห ซับซ้อนอ่ะ
ทีแรก สตร
สตร
อ๋อฮอนด้าไม่รู้ว่าวิ่งสตรคืออะไร
ไม่รู้ วันนี้ เพิ่งเดาได้ว่าสตร
City Run
คือ
City Run ค่ะสตรคือ City Run
City Run พี่เปิ้ลแล้วเขาถามกันว่าวิ่ง City Run ไม่อันตรายเหรอคะ
เอ่ออันตรายไหมก็ก็อันตรายนิดนึงค่ะก็คือแต่มันเป็นการฝึกให้เรามีสมาธิไงใช่เพราะเพราะถ้าหลุดสมาธิหลุดสติเงี้ยมันก็อันตรายได้
มีสติอ่า ตกท่อ
ถูกเพราะนั้นมันทำให้เราแบบห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามเล่นมือถือต้องโฟกัสที่ตัวเราตัวพื้นถนนอะไรเงี้ย
จริง นี่คือเรามาเจริญสติ
ถูกต้อง
วิ่งไปเรื่อยๆ ก็แอบช็อกค่ะ เพราะอยู่ดีๆก็ฮะ
คือลุงลุงเขาพาหนูเข้าป่า นี่คือ นี่คือ city run นะคะ เรากำลังจะ เข้าป่า Unseen Unseen Bangkok ค่ะ นี่คือ นี่คือพาเข้าป่า city run น่ะ อ๋อ นี่คือฝึก trail ค่ะ ฝึก trail ฝึก trail กันนะ City trail ค่ะไป
แต่พอวิ่งไปสุดทางปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็มีเหมือนแบบเป็นคลองเป็นแม่น้ำกั้นผ่านค่ะทำให้เราวิ่งต่อไปไม่ได้ แต่โชคดีแอบเห็นข้างๆ ว่ามีเรือหางยาวอยู่ Honda ค่ะ ไม่อายใครตะโกนเลยค่ะ พี่คะ พี่คะ เช่าเรือได้ไหมคะ แล้วเขาก็ได้ยินเราด้วยนะ เขามาตอบค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเช่าเรือเหมาลำกันไปเลยค่ะ
Mission complete Mission complete ถ่ายรูปกับพระใหญ่แล้วนะคะเมื่อกี้ ตอนนี้กำลังจะไปตลาดพลูหาของกินต่อ หาของกินต่อที่ตลาดพลูครับ
คือสนุกมากเลยได้วิ่งใช่ไหมคะ ได้ออกกำลังกาย ได้ทานอาหารอร่อยอร่อย ได้ใช้เวลากับเพื่อนๆ ได้เห็นพระอาทิตย์เปลี่ยนสี เอ้ย ไม่ใช่สิ ได้เห็นท้องฟ้าเปลี่ยนสี คือเป็นวันที่ดีมาก เริ่มต้นเช้าวันใหม่อันสดใส ถ้าใครอยากตามนะคะ ก็ไปวิ่งตามได้ เดี๋ยว Honda จะทิ้ง จี พี เอส ไว้ให้นะคะว่าเริ่มจากที่สวนลุมแล้วก็วิ่งไปฟรูยาวไปจนถึงตลาดพลูเลย ได้ถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คสวยๆด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย